สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้ปอนพาเพื่อนเที่ยววัดรังษีสุทธาวาสนะครับ อยู่ที่ดอยสะเก็ดเนาะ ตำบลเชียงดอยนะครับ ถ้าไงก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อนด้วยนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นซุ้มนะครับ พาเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเจอ ขวามือก็เป็นสมาคมไตลื้อนะครับ แห่งประเทศไทยเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นพระวิหารนะครับ พระวิหารวัดเนาะ เป็นวัดไตลื้อนะครับ แต่พระวิหารปิดนะครับ ก็ไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์พระวิหารนะครับ นี่น่าจะเป็นที่พักสงฆ์นะครับ หรือหอปริยัติธรรมนะครับ กลับด้านมานะครับ ก็จะเป็นองค์พระสังกัจจายน์นะครับ กินอ้วนหมีพีมันนะครับ ร่ำรวย กินอิ่มนะครับ นี่หอ เข้ามาทางด้านข้างในนะครับ ในๆ เนาะ ก็จะมีศาลาไม้ชำรุดทรุดโทรมอยู่นะครับ เขาคงเก็บไว้มากกว่าเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็นศาลครูบาขาวนะครับ นี่นะครับ ศาลครูบาขาว นี่เป็นคำกราบไหว้ครูบาขาวนะครับ พอทุกคนจะกราบไหว้เนาะ ไปดูครูบาขาวด้านในนะครับ เขาปิดอยู่นะครับ นี่นะครับ ครูบาขาว ข้างบนก็จะเป็นรูปท่านนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาดอยสะเก็ดก็มาแวะเที่ยวได้นะครับ นี่เป็นองค์พระเจดีย์นะครับ เจดีย์สีทองเล็กๆ ไม่ใหญ่นะครับ นี่ ที่ไหว้องค์หลวงปู่ขาวนะครับ ครับ องค์พระเจดีย์เนาะ มีคำกราบไหว้พระเจดีย์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับ องค์พระเจดีย์นะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นสถานที่ทำบุญนะครับ ทั้งหลายแหล่เนาะ <coughs> ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ มีกุฏิพระอยู่ด้านนู้นนะครับ ที่เขาทำพิธีกันเนาะ เมื่อกี้ปอนเห็นคนมาทำอยู่นะครับ <coughs> นี่เป็นหอระฆังนะครับ เดี๋ยวไปหน้าๆ ต่อเนาะ ที่จริงคือวัดลวงใต้นะครับ โอเค สำหรับทริปเที่ยววัดวันนี้ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปอนพาไปเที่ยววัดอื่นๆ ต่อเนาะ สถานที่อื่นๆ ต่อแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เสียดายเนาะ ไม่ได้เข้าไปดูสมาคมไทลื้อแห่งประเทศไทยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ เสียดาย โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ